เมนูประจำวันจันทร์ที่ 14 เดือนตุลาคม Milk Time นม และขนมคาสเทลล่ารูปฟักทอง Lunch Time ข้าวมันไก่สิงคโปร์ ผัดหมี่ฮ่องกง ไก่ผัดฟักทอง โอเด้ง โครเก็ตผักโขม dip ซอสชีส ซุปครีมเห็ด และกล้วย Snack Time โตเกียวไส้ครีมคัสตาร์ดและแตงโม After Snack ไทยากิไส้ช็อกโกแลต เมนูประจำวันอังคารที่ 15 เดือนตุลาคม Milk Time นม และขนมเค้กโลเกาลัดสไตล์ญี่ปุ่น Lunch Time ข้าวอบข้าวโพด ไก่ทอดเทอริยากิ มักกะโรนีคาโบนาร่า ไข่หวาน ผัดเห็ดเนยกระเทียม ซุปแครอท และสาลี่ Snack Time วุ้นกะทิซาหลิมรูปฟักทอง และแอปเปิล After Snack ขนมถ้วยฟู เมนูประจำวันพุธที่ 16 เดือนตุลาคม Milk Time นม และขนมคุกกี้เลมอนรูปค้างคาว Lunch Time ข้าวผัดฮ่องกง โชยุราเมง ไก่อบซอสแอนโชวี spinach butter ไข่กระทะ ซุปมะเขือเทศ และข้าวโพดต้ม Snack Time วาฟเฟิลมิกกี้เมาส์และกล้วย After Snack ขนมโป๊งเหน่ง เมนูประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 เดือนตุลาคม Milk Time นม และขนม pork floss bun Lunch Time ข้าวอบธัญพืช บะหมี่หมูแดง หมูทอดทงคัตสึ อูด้งไข่ตุ๋น Braised cabbage with mushroom ซุปอิตาเลียน และแอปเปิล Snack Time fresh cream แพนเค้กและแก้วมังกร After Snack Waffle Stick เมนูประจำวันศุกร์ที่ 18 เดือนตุลาคม Milk Time นม และขนมเลมอนเค้ก Lunch Time ข้าวอบมันเทศ สปาเกตตี้ white sauce ครีมเห็ด สลัดมันฝรั่งสไตล์ญี่ปุ่น ไก่ทอดครีมมะนาว ออมเล็ต ซุปข้าวโพด และแตงโม Snack Time ปังเย็นนมชมพูและสาลี่ After Snack โดรายากิไส้สตรอเบอรี่รูปโปเกมอน